สวัสดีครับพี่น้องครับ เจออีกแล้วครับผม <laughs> ครับผมมื้อนี้สิพาพี่น้องมาเฮ็ดป่นปลาทูครับผม หรือน้ำพริกปลาทูครับผมภาคอีสานว่าป่นปลาทูพี่น้องครับ มามาครับสิพาเฮ็ดง่ายๆครับผมนี่ครับมีปลาทูครับผมพี่น้องมีต้องมีปลาทูเด้ <laughs> นี่ครับต้มน้ำครับต้มน้ำใส่น้ำปลาแดกนะครับเด้อแบบบ้านๆเด้อพี่น้องใส่น้ำปลาแดกจักสองช้อนโต๊ะใหญ่ๆเลยพี่น้องครับผมต้มมันสุกครับพี่น้องครับ นี่ครับสุกแล้วมาตักมาพักไว้พี่น้องพักไว้มันเย็นครับผม แยกน้ำไว้ได้อพี่น้องเด้อนี่ครับแยกน้ำแยกปลาไว้ครับผม ให้มันเย็นพี่น้องนะครับผม นี่ก็มาขั่วพริกพี่น้องเอาน้ำมันใส่จักหน้อยหนึ่งครับ แล้วก็เอาพริกลงไปขั่วพี่น้องน้ำมันสิเฮ็ดให้เงาครับพี่น้อง เวลาเราตำป่นนะครับ มันสิมีน้ำมันขึ้นมาจักหน่อยมันสิเป็นตากินครับผม น่ากินว่าต่อไป <laughs> เป็นตาแซ่บว่าต่อไป <laughs> นี่ครับขั่วพริกให้มันสุกๆจักหน่อยก่อนพี่น้อง แล้วจึงใส่หอมลงไปพี่น้อง ตอนใส่พร้อมกันเดี๋ยวหอมมันสิไหม้ก่อนครับ นี่นะขั่วพริกให้มัน สิสุก แหน่แล้วสิสุก แล้วว่าต่อไป เลยใส่หอมลงไปพี่น้อง หอมแดงหรือหอม หัวใหญ่ก็ครับซอยครับซอยเป็นตอนแล้วก็ผัดใส่กันนะพี่น้อง ครับผมคั่วคั่วคั่วให้มันหอมครับ มันจั่งสิได้หอมบัดยามมาป่นครับพี่น้องหอมแซ่บ ครับผม พอได้ที่แล้วประมาณนี้แหละครับตักมาพักไว้ครับผม ท่าให้ปลาเย็นครับ อันนี้ก็ท่าให้เย็นคือกันครับพริกนี่ก็ เป็นหยังคือท่าให้ปลาเย็นพี่น้องบัดยามเราเฮ็ดป่นหอมมันจั่งบ่ เปื่อยหอมมันจั่งบ่สุกครับผม ตอนท่าปลาเย็นเราก็มาลวกผักท่าครับผม ลวกผักกินกับพี่น้อง นี่ครับ บ่ต้องซีเรียสพี่น้อง <laughs> ก็สิกินกับผักสดก็ได้แต่ว่าผมมื้อนี้ลวกผักพี่น้องครับผม นี่แหละครับพอลวกผักสุกแล้วพอปลาเย็นแล้วก็แกะเนื้อออกจากกระดูกนี่แหละพี่น้องเออออกจากก้างกระดูกกระดูกก้างเออก้างก็ได้ครับผม นี่ครับประมาณนี้แหละพี่น้องครับผม เตรียมแล้วครับซอยหอมป้อมไว้แล้วซอยต้นหอมไว้ผักชีนะครับผักชีต้นหอมครับซอยไว้ไว้ใส่ป่นครับผม เครื่องปรุงก็บ่หลายครับมีน้ำปลาผงชูรสเท่านั้นแหละพี่น้องครับผมตำบักพริก กับหอมนะครับหอมที่เราคั่วไว้นะครับ ตำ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 นะพี่น้อง <laughs> ตำมันแหลกแน่นอนแล้วครับนี่ครับประมาณนี้แหละพี่น้อง ใส่ปลาที่เราแกะเนื้อลงไปครับ นี่ครับ แล้วก็ตำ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 ครับ ตำให้ครับ ตำมันเข้ากันนะพี่น้อง แหลกบ่แหลกมักละเอียดบ่มักละเอียดก็แล้วแต่พี่น้องนะครับ ตอนนี้ แล้วบางคนก็มักบ่มักละเอียดปานใดครับบางคนก็มักละเอียดครับผม แต่ว่าผมก็ประมาณนี้ประมาณกลางปานกลางเลยพี่น้อง เติมน้ำลงไปครับน้ำต้ม ครับ แล้วก็ยั่วอีกรอบหนึ่งพี่น้อง คนมักลางเทื่อคนมักใส่น้ำหลายก็มักน้ำหลายก็เลยกินหลายๆคนก็ใส่น้ำไม่หลายพี่น้องกินน้อยคนก็ใส่น้ำน้อย บ่ใช่ปัญหาครับผม นี่ครับนี่ก็ประมาณนี้นะครับกินหน่อยๆคนหนึ่งมื้อนี้ ใส่ลงไปผงชูรสประมาณหนึ่งช้อนชาครับผม นี่แหละเครื่องปรุงบ่หลายครับน้ำปลา น้ำปลาใส่ไปก่อนครับประมาณช้อนหนึ่งละช้อน แล้วยังเติมใหม่ครับใส่หอมลงไป ใส่หอมซอยลงไปหอมป้อมลงไปผักชีซอยลงไปครับผม บัดนี้ต้องใส่ทัพพีคนนะพี่น้อง มันจั่งสิเข้ากันครับผม รสชาตินี่พอได้อยู่ครับผมเติมน้ำปลาอีกน้อยหนึ่งพี่น้องครับผม แซ่บเลยครับพี่น้องครับมามาแล้วแล้วครับพี่น้องครับ ป่นปลาทูครับผม หรือน้ำพริกปลาทูแบบอีสานบ้านเฮาครับผมมามาพี่น้องมา ขอบคุณครับที่ติดตามบ่ติดตามก็ขอบคุณครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับพี่น้องครับแซ่บๆครับผม